สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันในคณิตศาสตร์ชุดที่ห้า กวดวิชาบ้านครูมิ้นนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูมิ้นจะมาเฉลยชุดที่ห้า ทั้ง สามสิบ ข้อให้ครบเลย เด็กๆก็ดูกันให้ครบด้วยนะลูก อ่ะ ข้อแรกมาถึงก็เปิดประเดิมด้วยข้อที่ยากเลย ข้อหนึ่งเขาบอกว่า อืม ให้หาค่าของ ให้หาค่าของ สอง เอ็กซ์ ลบสาม ก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนว่า x คือเท่าไหร่จริงไหม x อยู่ตรงนี้ โอ้โห จะหาไงดีวิธีการคือเราต้องมาจัดรูป จัดรูป อ่ะ เขาบอกก้อนนี้ เขาให้ก้อนนี้มาก้อนหนึ่ง ทีนี้วิธีการจัดรูปเราลองดูนะ เขาบอกว่า หนึ่ง บวก ไอ้ก้อนยวงนี้ เท่ากับ สิบเอ็ด ส่วนเจ็ด หนึ่ง บวกก้อนยวงนี้นะ ก้อนยวงนี้ ได้ สิบเอ็ด ส่วนเจ็ด ทีนี้เราทำไงดี เรามามองดู เรามาวิเคราะห์ดูนะ เราจะเห็นว่าไอ้ตัว สิบเอ็ด ส่วนเจ็ด อ่ะ มันคือเศษเกินใช่ไหม เราก็มาแปลงเป็นจำนวนค้า อ่ะเดี๋ยวเรามาแปลงเป็นจำนวนค้ากัน พอแปลงมาเป็นจำนวนค้าจะได้เท่าไหร่ หนึ่ง เศษสี่ส่วนเจ็ด จริงไม่จริง เท่ากับ หนึ่ง บวกด้วยก้อนนี้ทั้งก้อน ก็คือ หนึ่ง บวกด้วย หนึ่ง ส่วน หนึ่ง บวก สอง ส่วน หนึ่ง บวก สาม ส่วน หนึ่ง บวก x ส่วนห้าทีนี้เราแปลง สิบเอ็ด ส่วนเจ็ด มาเป็นจำนวนค้าได้ หนึ่ง เศษสี่ส่วนเจ็ด เราจะเห็นว่ามันมีความเหมือนกันตรงที่มันคือ หนึ่ง หนึ่ง บวกด้วยก้อนนี้ทั้งยวง มันก็เหมือนกับที่ หนึ่ง กำลังบวกด้วย สี่ส่วนเจ็ด จริงไม่จริง หนึ่ง บวกด้วยก้อนนี้ทั้งยวง มันก็คือเหมือนกับ หนึ่ง บวกด้วย สี่ส่วนเจ็ด จริงไม่จริง แปลว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า แปลว่าอะไรรู้ไหมลูกๆไอ้ตัวนี้นะ หนึ่ง บวกด้วยก้อนนี้ มันก็คือ หนึ่ง บวก บวกด้วย สี่ส่วนเจ็ด ใช่ไหม แปลว่า ก้อนนี้ทั้งยวง แทนก็คือ สี่ส่วนเจ็ด โอเคปะ ก้อนสีชมพูทั้งยวง คือ สี่ส่วนเจ็ด โอไม่โอ โอเคไหม อ่ะ ทีนี้พอเรารู้อย่างนี้แล้วปุ๊บ เราก็ตัดไอ้ตัวที่มันเหมือนกันออกไปอะ เหมือนเรามองไม่เห็นอะเนาะ เหมือนเรามองไม่เห็น อ่ะ ตรงนี้หายไปแล้ว ตัวนี้ก็หายไป ตัวนี้หายไป แปลว่าตัวนี้เท่ากับ สี่ส่วนเจ็ด ไปเลยนะ จับอย่างนี้เลยนะ เพราะไอ้เมื่อกี้ หนึ่ง บวก ไอ้เมื่อกี้ก็ หนึ่ง อยู่ข้างหน้า บวกอยู่ข้างหน้าก็หายไปแล้ว หายไปแล้วนะ หายไปแล้วนะลูก เสร็จปุ๊บ พอเราได้มาอย่างนี้ปุ๊บ ทำไงต่อดี ไหนช่วยครูมินคิดหน่อยสิ ทำไงต่อดี ก็มันเหมือนกับว่า หนึ่ง อ่ะ มันส่วนด้วยก้อนอะไรไม่รู้ทั้งยวงเลยใช่ไหม มันคือหนึ่งส่วนด้วยก้อนอะไรไม่รู้ทั้งยวง เราก็มาแปลงฝั่งนี้ให้มันกลายร่างเป็นหนึ่งส่วนด้วยอะไรก็ไม่รู้สักอย่าง เราต้องมาแปลงร่าง อ่า เรามาแปลงร่างกัน เราอยากได้หนึ่งส่วนอะไรก็ไม่รู้สักอย่างใช่ไหม เราก็มาแปลงไอตัวสี่ส่วนเจ็ดให้เป็นหนึ่งส่วนอะไรสักอย่าง ทีนี้วิธีการคือ เรารู้ไหมว่าไอสี่ส่วนเจ็ดเวลาถ้ามาแปลงให้อยู่หนึ่งส่วนน่ะ มันจะกลายเป็นหนึ่งส่วนด้วยจากสี่ส่วนเจ็ดกลายเป็นเจ็ดส่วนสี่ โอเคป้ามีค่าเท่ากัน เดี๋ยวครูมิ้นขอโน้ตตรงนี้แป๊บนึงนะ สมมตินะ ถ้าครูมิ้นจะโน้ตนะ โน้ตนิดนึง โน้ต เช่นครูมิ้นเขียนสี่ส่วนสามเนี่ย สี่ส่วนสามมันจะมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนด้วยสามส่วนสี่ เห็นป้ามันจะกลับเลขกัน จากสี่ส่วนสาม พอทำให้อยู่ในรูปหนึ่งส่วนอะไรสักอย่างมันจะกลายเป็นหนึ่งส่วนสามส่วนสี่ เก็ตปะ หรืออีกข้อนึง สมมติครูมิ้นเขียนเจ็ดส่วนสิบเอ็ด เจ็ดส่วนสิบเอ็ดมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนด้วยสิบเอ็ดส่วนเจ็ด โอเคปะ อ่ะ เอาอีกนิดนึง สมมติครูมิ้นเขียนยี่สิบส่วนสิบเก้า อ้าว ไม่เอา ยี่สิบส่วนสี่สิบเก้า อ่ะ ยี่สิบส่วนสี่สิบเก้า มันจะมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนด้วยสี่สิบเก้าส่วนยี่สิบ โอเคปะ นี่คือการแปลงเศษกลับนะ ตัวนี้เก็ตนะ มันจะได้ เอ่อ เจ็ดส่วนสิบเอ็ด ก็กลายเป็นหนึ่งส่วนด้วยสิบเอ็ดส่วนเจ็ด ต่อมายี่สิบส่วนสี่เก้า ก็จะกลายเป็นหนึ่งส่วนด้วยสี่เก้าส่วนยี่สิบ โอเคปะ ตรงนี้จดโน้ตไว้นิดนึงนะ จดโน้ตไว้นิดนึง ถ้าใครจดเสร็จแล้วก็ไปดูกันต่อ ถ้ากดจดไม่ทันก็กดหยุดวิดีโอก่อนนะ เดี๋ยวครูมิ้นขอลบเพื่อเคลียร์พื้นที่ก่อนนะ จะได้มีที่ทดเยอะๆ อ่ะ เดี๋ยวครูมิ้นลบก่อนนะ ใครไม่จดไม่ทันก็กดหยุด ทีนี้พอเรารู้แบบนี้แล้วอ่ะ เราก็แปลงร่างให้มันอยู่ในรูปเดียวกันคือ หนึ่งส่วนด้วยอะไรสักอย่างหนึ่ง เราก็แปลงสี่ส่วนเจ็ดให้เป็นหนึ่งส่วนด้วยเจ็ดส่วนสี่ อ่ะ พอเราได้แบบนี้ปุ๊บ เราก็แปลงเลย จากสี่ส่วนเจ็ดตรงนี้ใช่ไหม เรามาแปลงเป็นหนึ่งเศษเจ็ดส่วนสี่ เห็นไหมว่ามันมีอะไรเหมือนกันแล้ว ตัวเนี้ยนะ หนึ่งเหมือนกัน ก้อนข้างล่างก็เท่ากันด้วยจริงไหม ก้อนข้างล่างก็จะมีค่าเท่ากัน ถูกไหม สีชมพูก็เท่ากับสีชมพู แปลว่าอะไรรู้ไหมเด็กๆ แปลว่าก้อนล่างเนี่ยนะ หนึ่งบวกด้วยสองส่วนด้วยหนึ่งบวกสามส่วนหนึ่งบวก x ส่วนห้า มันเท่ากับเจ็ดส่วนสี่ ก้อนล่างมันจะเท่ากัน อ่ะ พอเราได้ก้อนล่างเท่ากันเราก็เขียนเลยหนึ่งบวกสองส่วนด้วยหนึ่งบวกสามส่วนหนึ่งบวก x ส่วนห้าเท่ากับเจ็ดส่วนสี่ โอเคไหม เราจะได้ก้อนล่างมา พอเราได้ก้อนล่างมาแล้ว จากนั้นทำไงต่อดีเด็กๆ พอเราได้ก้อนล่างมาแล้ว เราก็ทำต่อเพราะยังไม่จบเราอยากได้ x ใช่ไหมตอนนี้เป้าหมายเราคือต้องไปถึงตัว x ให้ได้ ทีนี้เราเจอหนึ่งบวกอีกแล้ว เราเจอหนึ่งบวกอะไรสักอย่างแหละ ตัวนี้ก็เป็นเศษเกินใช่ไหมเจ็ดส่วนสี่มันคือเศษเกิน เราก็ทำให้เป็นจำนวนคละเสีย เจ็ดส่วนสี่ทำเป็นจำนวนคละได้เท่าไหร่ เจ็ดส่วนสี่ทำเป็นจำนวนคละ ก็เท่ากับหนึ่งเศษสามส่วนสี่จริงไหมครูมิ้นขอแปลงร่างเลยนะ จากเจ็ดส่วนสี่เป็นเศษเกินอยู่ ทำเป็นจำนวนคละก็จะได้เป็นหนึ่งเศษสามส่วนสี่ หนึ่งเศษสามส่วนสี่จริงไม่จริง หนึ่งเศษสามส่วนสี่แปลงร่าง พอเราทำเราเห็นอย่างนี้ปุ๊บ เกิดอะไรขึ้น มันคือหนึ่งอีกแล้ว หนึ่งบวกอะไรสักอย่าง อันนี้ก็หนึ่งบวกกับสามส่วนสี่ แปลว่าอะไร หนึ่งกับหนึ่งเหมือนกัน ตัวก้อนนี้ ก้อนนี้ก็ต้องมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ด้วย เท่ากับสามส่วนสี่ด้วย โอเคปะ ก้อนนี้นะ ก้อนเนี้ย ก็ต้องมีค่าเท่ากับสามส่วนสี่ด้วย โอเค งั้นครูมิ้นเขียนให้ สองส่วนด้วยหนึ่งบวกสามส่วนด้วยหนึ่งบวก x ส่วนห้า เท่ากับสามส่วนสี่ โอเคปะ โอเค ครูมิ้นลบก้อนบน พอได้ก้อนล่างมาแล้ว ครูมิ้นลบก้อนบน อืม เสร็จปุ๊บ ได้อย่างนี้มาทำไงต่อดี ได้อย่างนี้มาทำไงต่อดีลูก เออเออ ได้อย่างนี้มาทำไงต่อเอ่ย ทีนี้